สวัสดีครับ พวกเรานะครับ3คน วันนี้ก็จะพานะครับขี่รถจากระยอง ไปสักการะหลวงเตี่ย นะครับ ที่ฐานทัพเรือสัตหีบนะครับ หรือว่าแหลมปู่เจ้า ไปกันเลย สำหรับเส้นทางที่เราจะใช้เดินทางนะครับ จากสุขุมวิทเข้านิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุด นะครับ มาโผล่สี่แยกหนองแฟบนะครับทะลุไปออกหาดปลาบ้านฉาง นะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นที่มีความสวยงามนะครับ ถนนดีนะครับเหมาะแก่การขี่มอไซค์บ้านๆอย่างเรา นะครับ หรือถ้าใครมีมอไซค์ที่มีกำลังแรงกว่านี้ ก็เส้นนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นที่ขับสนุกเช่นเดียวกันครับ และก็จะไปออกตรงหาดปลา นะครับ แล้วก็ไปโผล่ข้างสนามบินอุตภเปานะครับผม ออกมาจากเส้นหาดปลาก็จะมาเป็นเส้นสุขุมวิทผ่านหน้ากองทัพเรือ ฐานหรือว่าฐานทัพเรือสัตหีบนะครับ เข้าตัวเมืองสัตหีบมาผ่านตลาดสัตหีบ เลี้ยวขวาเจอฐานทัพเรือสัตหีบครับ ตรงนี้เราต้องแลกบัตรนะครับ เพื่อที่จะนำรถเข้ามาในฐานทัพเรือก่อนนะครับผม ในฐานทัพเรือของสัตหีบตรงนี้ก็มีความสะอาดนะครับ แล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลย ลมสวยน้ำทะเลใส นะครับ เหมาะกับการ ขี่รถชมวิวมากๆ แต่เน้นให้ขับขี่ปลอดภัยนะครับ ไม่ขับเร็วจนเกินไป เพราะเดี๋ยวจะโดนพี่ๆทหารเขาเล่นได้นะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ก็ขับมาตามทางเลย เลี้ยวขวาแล้วก็จะเจอวงเวียนปืนใหญ่ นะครับ แล้วเราต้องเลี้ยวซ้าย แต่บังเอิญว่าพอผมตรงมาครับ ก็เลยต้อง Enduro สักนิดหนึ่งนะ พอเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวากลับเข้าเส้นทางจะเป็นทางที่ขึ้นเขาไปสักการะองค์หลวงเตี่ยนะครับ ข้างบนยอดกัน นะ บรรยากาศนะครับ ข้างบนถือว่าลมดีมากเลยนะครับ แต่ก็ระวังลิงด้วยนะครับ จะมีลิงหรือว่าสัตว์ท้องถิ่นอยู่นะครับ พยายามอย่าให้อาหารนะครับ แล้วก็ขับเข้ามาครับ ทางดีครับ ทางเรียบนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์สนุกด้วยความเร็วตามมาตรฐานนะครับ อยู่ประมาณ 20-40 เท่านั้นเองนะครับ ก็จะมีลิงอยู่ ระวังนะครับ ลิงก็จะอยู่ข้างทางมาคอยทักทายเรา นะครับ ส่วนคนนี้เขาชื่อไอซ์นะครับ เขาก็จะเป็นเพื่อนกับลิง ก็แอบโชว์ความแบบ หวาดเสียวนิดนึงนะครับด้วยความเป็นสัญชาตญาณลิงเข้ามานะครับขี่เข้ามานะครับเนินไม่ชันมากนะครับขี่ขึ้นมาได้สบายๆนะครับไล่มาเรื่อยๆไม่ถึงกับต้องเข็น หรือว่าเร่งเครื่องเยอะเกินไปนะครับโค้งไม่อันตรายนะครับมองเห็น นะครับขี่รถง่ายครับแต่ก็ถ้ามาช่วงเช้า ก็แนะนำให้ระวังนะครับคนที่มาออกกำลังกายด้วยเพราะว่าตรงนี้เป็นที่นิยมของ ชาวบ้านนะครับแถวนี้ที่เขามาออกกำลังกายเป็นประจำ นะครับก็อย่าขี่เร็วจนเกินไปนะครับต้อง อย่าลืมว่าเรามาในสถานที่ของทหาร นะครับพยายาม รักษาความปลอดภัยไว้ให้ดีที่สุดนะครับเพราะไม่งั้นอาจจะ เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้นะครับ วันที่มาก็โชคดีนะครับรถไม่เยอะมากนะครับมีรถสวนบ้างนิดหน่อย เราก็คอยขับขี่ระมัดระวังอยู่ในเลนนะครับนี่ไงครับคนมาออกกำลังกาย แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ปกตินะครับในความเร็วที่ 20 นะครับไม่อยากให้เกินนี้เพราะว่าไม่งั้นอาจจะเป็นอันตราย ต่อคนอื่นได้ ส่วนข้างหน้าตรงนี้เป็นสถานที่ห้ามจอดแล้วก็ ห้ามถ่ายรูปนะครับอาจจะมี ข้อมูลบางอย่างแล้วก็มีพี่ๆทหารเขาคอยดูแลส่วนตรงนี้อยู่แล้วก็ขี่ยาวขึ้นไปเลยครับดันเนินขึ้นไป ค่อยๆดันเนินขึ้นไปได้เลยครับผมบรรยากาศดีไปชมวิวกันดีกว่า ก็พอขับขี่ขึ้นมาถึงข้างบนตรงนี้นะครับก็จะมีพื้นที่สำหรับจอดมอไซค์ให้นะครับจะอยู่มุมซ้ายมือจะมีพี่ทหารคอยโบกให้ นะครับพอขึ้นมาถึงข้างบนแล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียนให้สักการะนะครับ ถ้าเป็นชุดเล็กก็20 บาทนะครับชุดใหญ่ก็99นะครับ แล้วก็สักการะองค์หลวงเตี่ย นะครับหรือว่ากรมหลวงชุมพรได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีพระ อาจารย์เกจินะครับ อยู่ในศาลา อยู่ในศาล นะครับไปชมวิวกันดีกว่าครับป้าย ขาลงมานะครับจะมีร้านกาแฟชื่อสวนเกษตรสิรินะครับขาลงจะอยู่ขวามือ ถ้าขาขึ้นก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ ในตรงนี้นะครับก็จะเป็นมีสวนเกษตรนะครับมีสัตว์ให้ดู มีร้านกาแฟมีไอติมขายครับ ตรงนี้ก็บรรยากาศดีมากๆเลยวันที่ไปถือว่าลมดีมากนะครับถึงจะมีแดดแต่ว่าลมดีมากครับเย็นมากเลย สำหรับคลิปนี้นะครับพวกเรา3คนก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่นั่งดูคลิปพวกเราจนจบถึงตอนสุดท้ายนี้นะครับยังไง พวกเรา3คนก็จะมีคลิปกันออกมาตลอดนะครับยังไงก็ฝากด้วยสำหรับทริปนะครับที่เป็นมอไซค์บ้านๆแล้วก็มุมหาถ่ายรูปสวยๆเดี๋ยวยังไงเราก็จะมีมาแนะนำเพิ่มเติมกันต่อไปครับขอบคุณครับ